สวัสดีครับ ก็อยู่กับ Easy Bet เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม น้ำแดงดูดิ อ้าวอ้าว ดูเปอร์ซะก่อนท่านผู้ชม พุ่งไปนี่เต็มกราฟเลยนะ โอ้โห ได้แค่ห้าศูนย์ศูนย์ว่ะ มันยืนยันช้าทำไมวะ ห้าครับ เราสี่นะ เราเก้าหลังด้วยดิ เอ้ย เสียดายจริงๆ หายไปหนึ่งเคนะ เออ ลุยต่อครับท่านผู้ชม น้ำเงินไป หนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะครับท่านผู้ชม ไปต่อ เก้าห้าหวานเจี๊ยบท่านผู้ชม ไปต่อ แดงครับ แปดศูนย์ศูนย์ ว่าไง ต้องมาแล้วละ ยัวกงกับสอง เขาห้า โอ้ย ได้แค่สี่เดี๋ยวท่านผู้ชม เปิดเจ็ดเปิดแปดมาก็ได้นะเมื่อกี้นะ กะแบบว่าจะหวานเจี๊ยบเลยนะ เออ ไปต่อ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ครับ ไม้นี้ แดงเหมือนเดิม มาหรือเปล่าครับท่านผู้ชม โอ้โห แปดสามโดนครับ แปดสามโดนครับท่านผู้ชม มันต่อขาเฉยเลยนะ สามสองศูนย์ศูนย์ ไม้นี้ไม่มาก็พอนะครับท่านผู้ชม แยกย้ายเลยแล้วกัน <laughs> ไม่มาก็พอนะครับ แยกย้ายเลยแล้วกัน จะมาหรือเปล่าเนี่ย เจ็ดกับห้า เบาลูกเบาโอ้โหสามศูนย์พอครับแยกย้ายดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ